สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการแบ่ง user สำหรับ Windows นะครับ โดยแบ่งสิทธิ์เป็น user กับ admin นะครับ ซึ่งเราใช้คำสั่ง run นี่ครับมา cmd ก็คลิกขวา admin นะครับคำสั่งไปตรงนี้นะครับ net user administrator เป็นวรรค slash active yes นะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับนะขั้นแรกนะครับ คลิกขวานะครับ ที่ This พี ซี ของเรานะครับ เลือก Manage นะครับ เลือก Manage นะครับ หลังจากเลือก Manage แล้วให้มาที่ Local User User นะครับนี่สังเกตนะครับ admin เรายังไม่ถูกเปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองสร้าง User ก่อนนะครับ คลิกขวานะครับ New User สมมติพิมพ์ว่า test นะครับ user create นะครับปึ๊บนี่นะครับ เราได้ user มาแล้วนะครับ ตั้งสิทธิ์เป็น user แต่นี้อาจจะไม่ต้องตั้งนะครับ เลือก property นะครับ เห็นไหมครับ สิทธิ์จะเป็น user โดยอัตโนมัติครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนสิทธิ์ก็มาที่ add เนี่ยนะครับ สมมติ add เดี๋ยวเข้าให้ดูนะครับ advanced นะครับ find now อืมนะครับ เห็นไหมครับ จะมีสิทธิ์หลายอย่างนะครับ อยู่ที่เราเลือก อันนั้นเราจะให้เป็น user นะครับครับ user ต่อมานี่นะครับ cmd นะครับ ให้เลือก run admin นะครับ กด yes นะครับ สังเกตง่ายๆครับ ที่หัวนะครับ จะเขียนว่า administrator นะครับพิมพ์ไปนะครับคำสั่งเหมือนที่ผมให้เลยครับ net user administrator เว้นวรรค slash active yes enter นะครับ นี่นะครับคำสั่ง net user administrator เว้นวรรค slash active yes นี่นะครับ จะขึ้นว่า complete นะครับสำเร็จนะครับ ทีนี้มาลอง refresh นี่นะครับ สังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นแล้วนะครับ admin test นะครับ นี่ admin ก็มาดูสิทธิ์นะครับ นี่นะครับ เป็น admin เห็นไหมครับ ถ้าจะตั้ง password ก็ มาที่ตัวนี้นะครับ กัน user เข้ามาใช้นะครับผมจะลองตั้งนะครับ กด process นะครับ ตั้งรหัสของเรานะครับ ไม่ให้ผู้ใช้รู้นะครับเอาไว้ตั้งกันนักเรียนได้นะครับ ตั้งของผม ตั้งให้เหมือนกันนะครับ กดโอเคนะครับ นี่นะครับ ตั้ง password เรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ test admin ก็มีครับ นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองเช็คที่ Control Panel ก็ได้นะครับ User Account นะครับ Manage Account นี่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ ตัวปัจจุบันนะครับ นี้ตัว admin ครับ ตัว test ที่เขียนว่า local ครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอ่า แบ่งสิทธิ์ user นะครับ ตั้งค่าต่างๆ ครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ผมครับ